โอเค วันนี้จะมาสอนซื้อพาส Tokyo Wide Pass หรือว่า JR East Pass ผ่านเครื่องซื้อตั๋วนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้อที่พนักงานแล้วนะครับ แค่มาที่ตั๋วเครื่องซื้อตั๋วแล้วก็มีพาสปอร์ตก็สามารถซื้อได้แล้ว ก็ไปเริ่มกันเลย
Welcome. Please select a ticket.
Discount Ticket เลือก Purchase Discount Ticket แล้วก็เลือกนี่นะครับ Rail Pass ถ้าเป็น JR East Pass จะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ มีทั้ง Tohoku Area แล้วก็ Niigata Area ของนากาโนะนะครับ โอเค แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อ Tokyo Wide Pass นะครับ จิ้มตรงนี้ ก็ผมจะเดินทางวันพรุ่งนี้นะครับ พาสใช้ได้สามวันติดนะครับ โอเค นี่ มาเล่นอีกนะครับ โอเค เสร็จแล้วมันก็จะให้สแกนพาสปอร์ตนะครับ ให้เราเลือกหน้าที่เป็นหน้าโปรไฟล์เรานะครับ แล้วก็
Scan your passport.
นี่ครับ เสร็จแล้ว โอเค แล้วเราก็มาเช็ค เดินทางวันที่ สิบเอ็ด เดือนสองนะครับ โอเค confirm มาใส่ตังไปเลย
Please don't forget your change and ticket. If you need a receipt, press the receipt button. Issuing tickets now. Please don't forget your change and
รอนะครับ ตอนนี้มันกำลังปริ้นตั๋วอยู่
please take your ticket and coins.
โอเค
Thank you very much.
แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องขอนี่เราก็จะได้เป็นตั๋ว Tokyo Wide Pass ซึ่งไม่ต้องโชว์พนักงานแล้วนะครับ แล้วก็เอาตั๋วนี้ไปสอดเข้าช่องที่ตรวจตรวจตั๋วได้เลย ไม่ต้องผ่านพนักงานแล้วเนาะ โอเค ง่ายๆแค่นี้ครับ